ขอคำแนะนำนิดนึงครับ
พระอะไรที่อาจารย์บอกให้คุณอา
ครับ
ผมมีพระกิ่ง
ห้อยครับ
ห้อยเท้า กุ วังหน้า คนสมอครับคุณอาพูดเลยครับ
ผมมีพระกิ่งหลายองค์เลยแล้วผมตั้งอยู่บนโต๊ะหมู่บูชาผม
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ฟัง
ครับ
อาจารย์พูดว่ามันเกี่ยวกับพวกออกไซด์พวกอากาศพวกอะไรใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วมันจะดำอ่ะมันไม่ออกเหลือง
คุณอาอยู่ริมแม่น้ำป่ะ
ใช่
ใกล้ๆแม่น้ำใช่ไหม
ใช่
ถ้าใกล้ๆแม่น้ำ
พวกซิงค์ออกไซด์ก็
ถูกต้องคือถ้าคลอง อะไรพวกนี้มันจะมี สำหรับผมมันจะมีไอที่เรียกว่ามันจะทำให้พระผิวดำมากกว่าปกติ อันนี้คือจากประสบการณ์ผม
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคุณอาอยู่ใกล้ๆไหมถ้าใกล้ๆมันส่วนใหญ่พระมันจะดำๆอ่ะ ผมเคยไปบ้านตามริมคลองพระบูชาเนี่ยดำปึ๊ดเลย มันเป็นนั่นแหละลักษณะอย่างนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่เลย องค์อย่างนี้ยังดำหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับนะเพราะฉะนั้นคุณอาลองค่อยๆดู
องค์เล็กๆก็เป็นแบบเดียวกันใช่ไหมมันจะดำแบบเดียวกันเนาะ
นะครับพระ ได้ครับใช่คุณอาลองค่อยๆดูแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าสงสัยหรือว่าคุณอาบอกเนาะ
คือไม่ต้องขัดอะไรมา
เอามาดูไม่ต้องขัดอย่าไปล้างอย่าไปทำอะไรเลย
เมื่อกี้นั่งฟังอยู่
ใช่ครับเนาะ
โอเคโอเค
คุณอาผมเช่า2องค์นี้นะเอา
ครับ
13,000 นะคุณอานะได้ครับนะครับ
แล้วแต่ ง่ายๆเนาะ
ได้ครับ
พี่เขาบอกว่าเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัดครับขออีกรอบครับสัญญาณผม
อะไรเอ่ย
ที่ถามว่าให้คุณอาห้อยพระอะไร
คนสมอกุวังหน้า คนสมอห้อยเท้ากุวังหน้าเนื้อชินนะครับคือเป็นพระประสบการณ์ตั้งแต่โบราณน่ะเนาะ ผมเองก็ฟังคำบอกเล่านะ เขาบอกว่าเป็นพระที่ ปึกปักอะ เนาะในเรื่องของ ถ้าคนสมอส่วนใหญ่จะ คงกระพันชาตรีนะครับ